โอเคครับ เรามาต่อกันในตอนที่ EP สอง นะครับ ในเรื่องของการทำแอป ที่จะบันทึกข้อมูลเครื่องพิมพ์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็มาดูว่าในตอนที่ สอง เราจะต้องมาแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ตัว Table ที่เป็นตัว printer นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแก้ตรงรหัส qrcode นะครับ ตรงนี้ ในสูตรนี้ก็เดี๋ยว ได้ใส่ไว้ให้ในคลิปนี้อยู่แล้วในในใต้คลิปวิดีโอนี้ก็สามารถไปก๊อปมาได้เนาะ เพราะว่าอันนี้จะพิมพ์ยาวนิดนึง ก็จะไปอ้างตัวรูปภาพที่เป็น qrcode มาจากเว็บของ barcode dot tech ขีด it dot com นะครับ อันนี้ก็เป็นเครดิตให้กับทางเว็บนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็ก๊อปมานะครับแล้วก็เอามาใส่เข้าไปในตัวช่องของรหัส qrcode ตรง image นะครับ ใส่เข้าไปในสูตรนั่นเองนะครับ หรือว่า formula นะครับ ก็ Ctrl V วางไปเลยนะครับ แบบนี้ อันนี้เขาบอกว่าไม่เจอ my ไอ ดี นะครับ เพราะว่าจะอันนี้ของเราจะไม่มี my ไอ ดี จะเป็นแค่ ไอ ดี เฉยๆนะครับ ก็ลบคำว่า my โอเค ก็คลิกปุ่ม save ไปไอ้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่เราจะเอามาเป็นตัวแปลงเป็นรหัส qrcode ของแต่ละรายการนะครับ อันนี้ที่เป็นค่าที่แตกต่างกัน unique นะครับ โอเค อันนี้ที่แก้ในส่วนนี้แล้วเราก็เซฟไปนะครับ โอเค ต่อมาเราลองมาดูที่ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ตรง ยู เอ็กซ์ ตรง View ตรงนี้นะครับ ตรง Printer ตรงนี้ลองดูว่าจะเปลี่ยนไอคอนนิดหนึ่งตรง Display นะครับ ไอคอนลองเป็น Printer ดูนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับ Printer ขึ้นมามีไหมโอเค ก็เอาประมาณนี้ก็ได้ นี่ครับ เปลี่ยนเป็น Printer ตัวนี้แล้วเราจะคลิกบวกนะครับ เพื่อมาดูแบบฟอร์มในการบันทึกนะครับสมมติว่าเป็นเครื่องปรินเตอร์ของฝ่ายบุคคลเนาะครับ ยี่ห้อก็เป็น Epson อย่างนี้นะครับ รุ่น อันนี้เป็นสมมติเนาะ แอล สามสองสามห้า อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้น Serial Number ก็ เอส เอ็น เก้าแปดเจ็ดสองสามสี่ อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ รูปภาพอันนี้ผมได้โหลดมาจากเน็ตเนาะเป็นประกอบ ก็เป็น แอล สองห้าศูนย์ นี่นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เราต้องการรหัส qrcode วันเดือนปี สมมติว่าเราซื้อมาวันนี้ก็บันทึกเข้าไปเป็น today นะครับ ถ้าเราซื้อมาหลายวันก็ชนิดเป็น inkjet นะครับ สถานะ yes ก็คือใช้งานได้ปกติเนาะเอกสารก็คือถ้ามีใบเสร็จรับเงินหรือว่าตัวอนุมัติซื้อตัวนี้มานะครับ เราก็มาแทรกเข้าไปเนาะ สมมติว่าเราเป็นเอกสารประกอบแล้วกัน อันนี้เป็นไฟล์รูปภาพเนาะตัวนี้อ่าเดี๋ยววันเดือนปีที่บันทึกตรงนี้เป็น Indo China Time เดี๋ยวไปเปลี่ยนเวลานิดหนึ่งนะครับ ก็เซฟไปก่อน โอเค อันนี้ก็จะสังเกตว่าตอนเนี้ยมันจะดึงเอารหัส อี เจ็ด สอง ห้า เอ เอฟ เอ ซี แปด เอฟ นะครับ มา gen เป็นรหัส qrcode ตามสูตรที่เราใส่ไปนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะมาปริ้นตัวนี้นะครับ เซฟออกไปปริ้นแล้วก็ไปแปะไว้บนปรินเตอร์เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นแอปที่จะสแกนเพื่อส่งดูประวัติว่าได้มาตอนไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้งานได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเอาไปต่อยอดได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเซฟไปก่อนนะครับ เพิ่มอีกสักหนึ่งรายการนะครับ เป็นสมมติว่าเป็นของฝ่ายขายนะครับ เป็น เอช พี นะครับ แบบนี้รุ่นเป็น Laser เจ็ด M F N C อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเลขรหัส serial number ก็เป็น เอส เอ็น นะครับ ขีด เก้าแปดสามศูนย์เจ็ดหก อันนี้ก็เป็น serial number ตัวแค่ <coughs> ลองดูเฉยๆนะครับ ไม่เป็นตัวประกอบเนาะ ไม่ใช่ตัว serial จริงนะครับ รูปภาพก็มาดูเป็นนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส qrcode ตามที่ได้นะครับ วันเดือนปีก็ใส่เข้ามา today แล้วก็เป็นชนิดเป็นเลเซอร์นะครับ สถานะ yes ก็คือปกติใช้งานได้นะครับ ผู้บันทึกก็เป็นตามนี้นะครับ เป็นอีเมลผู้ใช้งาน เอกสารก็อาจจะแนบเป็น พี ดี เอฟ เข้ามานะครับ โอเค แค่เป็นแนบประกอบเข้ามาเฉยๆนะครับ ก็คลิกปุ่ม save ไปนะครับ โอเคก็จะได้ ข้อมูลแต่ละรายการขึ้นมาให้ตามนี้นะครับ อันนี้เราจะไปเปลี่ยนเป็น จากตัวเลข ไอ ดี นะครับ ให้เป็นชื่อของเครื่องนะครับ ก็มาปรับแต่งได้ตรงที่ printer ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรง ตรงตรงตรง header นะครับ ที่เปลี่ยนจาก ไอ ดี นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ยี่ห้อก็ได้ครับ แบบนี้ก็เซฟไปนะครับ โอเค มันก็จะกลายเป็น Epson นะครับ เพราะตัวนี้ยังเป็นที่สองอยู่จะเอาเป็นรุ่นแทนนะ ก็มาแก้นิดหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นยี่ห้อรุ่น summary column เอาเป็นสถานะแล้วกัน ให้ขึ้นเป็น yes หรือ no นะครับ โอเค ตรงนี้ครับ yes no เราก็จะไปดูในส่วนของ format นิดนึงนะ มาที่ format rule นะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้ เรา create a new rule ขึ้นมานะครับ ก็อืม create new format rule นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น status ละกัน เป็นสถานะนะครับ for this data for อันนี้เราเป็นคอลัมน์นะครับ ให้เลื่อนมา สถานะนะครับ yes หรือ no เรา insert ไป เท่ากับ yes นะครับ เท่ากับ yes ถ้าสถานะเป็น y นะครับ เราก็จะบอกว่า ตัวไหน สถานะ สถานะ yes สถานะ highlight color เราจะให้มันเป็น สีเขียวแล้วก็ text format ก็ อ่ะ ลองดูมันก็จะเป็นตัวสีเขียวขึ้นตัวใหญ่เนาะแบบนี้โอเคนะครับแบบนี้ ถ้ามัน ประมาณนี้ ทีนี้เราไปแก้ตรง วันเดือนปีนะครับที่มันขึ้นแล้วมันยาวนะครับเราไปแก้ตรงแท็บ Data นะครับ มาตรง Data แล้วก็วันเดือนปีนะครับ ที่บันทึกเราก็ไปแก้นิดนึง ค่าเริ่มต้น Auto Complete Now ตัวนี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นคอลัมน์นะครับ อาจจะลบ Now ออกไปนะครับ แล้วเป็น time นะครับ ขอโทษทีนะครับ time แล้วก็ time today date today เอาเป็น today แทนนะครับ ลองดู ก็เซฟไป วันเดือนปีที่บันทึก เป็น date โอเคครับ ก็ใน EP สอง นะครับ ในเรื่องของการทำแอปนะครับ ข้อมูลในเรื่องของการ ควบคุมสินทรัพย์ที่เป็นเครื่องปรินเตอร์ของเรานะครับ เพื่อเอาไว้ตรวจสอบข้อมูลเครื่องปรินเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยว EP สาม นะครับ ตอนหน้าเราจะมาสร้าง วิวนะครับ แล้วก็สร้างตารางเพิ่มเพื่อใช้สำหรับในการบันทึก ข้อมูลการไปตรวจสอบสถานะเครื่องปรินเตอร์นะครับ ถ้าเราได้ทำสติกเกอร์แปะที่ตัวปรินเตอร์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอย่าลืม กดติดตามนะครับ แล้วก็ ฝากไว้ในตอนหน้าด้วยนะครับ เป็น EP สาม ครับ